อัตราเร่งดี นะครับอัตราเร่งดี ประหยัดน้ำมัน ซึ่งมันตอบโจทย์ ในยุคที่ถือว่าบ้านเราน้ำมันค่อนข้างแพงนะครับค่อนข้างแพง ก็เลยกลายเป็นว่านอกจาก body part ใหญ่หรูหรานะครับก็ยังได้เครื่องยนต์ที่สมรรถนะดี ตอบโจทย์ในเรื่องของอัตราบริโภคน้ำมันด้วยนะครับแน่นอนก็พูดง่ายๆก็เครื่อง 1GD เครื่อง 1GD ที่ใช้ใน Revo หรือใช้ใน Fortuner ก็ VIP นี่คือ จุด ตำแหน่งจุดขายอีกจุดหนึ่งที่ Majesty ขายดีนะครับไฟ ambient light เนี่ยก็สวยงามนะครับตัดกับลายไม้ คือภายในก็ ผมว่าใกล้เคียงนะตัวเบาะการวางตำแหน่งเนี่ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี นะครับปรับเปลี่ยนแนวนะครับเอาของดีมาฝากกันอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้อยู่กับรถ ถือว่าเป็นรถตู้ VIP ไซส์ใหญ่หรูหรานะครับแน่นอนว่าเป็นรถที่มีประเด็นนะครับมีประเด็นมีข้อถกเถียงกันค่อนข้างเยอะนะครับทั้งในเรื่องของการนำเข้ามาขายแล้วก็แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วนะครับก็เรามองไปถึงเรื่องนะครับความคุ้มค่าประโยชน์ของการใช้งานมากกว่าวันนี้ผมอยู่กับ Majesty 2.8 Grand นะครับหรือว่าตัวท็อปสุดนะครับคือตัว Grand ท็อปสุดแล้วมีฟังก์ชันที่ครบครันแล้วผมจะเล่าให้ฟังก่อนอื่นนั้นนะครับอันนี้ได้เป็นสีขาวรถปี 19.20 หรือ 2563 สภาพนี่สวยจัดนะครับเพราะต้องเข้าใจว่านะครับเขาไม่ได้มีจำหน่ายในเมืองไทยแล้วนะครับเพราะตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการไปเปลี่ยน การขายไปที่มาเลนะครับเพราะบ้านเราก็จะติดปัญหาเรื่องการตีความเรื่องข้อกฎหมายเรื่องภาษีนำเข้าหลายอย่างสุดท้ายแล้ว Majesty ก็เลยเป็น rare item ในบ้านเราและราคา พุ่งสูงขึ้นกว่ารถป้ายแดงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าไม่มี ของแล้วนะครับมาดูกัน สำหรับตัว นี้เป็นตัว part เดิมๆนะครับยังไม่ได้มีการไปแต่ง สเกิร์ตเหมือนกับคันก่อนที่ผมขายไปคันนี้เป็นสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานนะครับนะพวกไฟหน้าพวกต่างๆเนี่ยคือเป็น Full LED จากโรงงาน แต่ก่อนอื่นนั้น ลดราคาขนาดนี้ต้อง confirm ในเรื่องของ body ความเดิมมันก่อนเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นเรื่องสำคัญก่อนที่เราจะไปเรื่องฟังก์ชัน คร่าวๆว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างไรนั้น ก็ต้องบอกว่าด้วยความที่นะครับด้วยความที่ โตโยต้านำรถนะครับนำรถนำเข้ามาขายในเมืองไทยแล้วเป็นรถตู้ทรง VIP พร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ 2008 ดีเซลเทอร์โบนะครับมันก็ทำให้ เป็นการตอบโจทย์ในบ้านเรานะครับเครื่องยนต์ดีเซลมันก็จะอัตราเร่งดี นะครับอัตราเร่งดี ประหยัดน้ำมันซึ่งมันตอบโจทย์ ในยุคที่ถือว่าบ้านเราน้ำมันค่อนข้างแพงนะครับค่อนข้างแพงก็เลยกลายเป็นว่านอกจาก body part ใหญ่หรูหรานะครับก็ยังได้เครื่องยนต์ที่สมรรถนะดี ตอบโจทย์ในเรื่องของอัตราบริโภคน้ำมันด้วยนะครับแน่นอนก็พูดง่ายๆก็เครื่อง 1GD เครื่อง 1GD ที่ใช้ใน Revo หรือใช้ใน Fortuner บ้านเรานี่เองนะครับ 2,755 cc 163 แรงม้านะครับระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด นะครับนี่นะครับรถ คันละ 2-3 ล้านนี่ก็ความเดิมไม่ต้องพูดถึงนะครับ เดิมสนิทอยู่แล้วนะครับคันนี้เป็นรุ่นแกรนนะครับผมตั้งราคาที่สามารถรับฟังได้นะครับและก็สามารถแข่งขันได้ก็คือ 2,299,000 บาทนะครับ 2,299,000 บาทนี่คือตัวแกรนผมว่าราคานี้น่าจะอยู่เรียงจากถูกสุดนะครับเรียงจากถูกสุดเพราะว่าผมแอบไปเห็นในเว็บไซต์หลายคันอยู่นะครับมี 2.3 ก็มี 2.4 ก็มีแต่ไม่เป็นไรผมมีเข้ามาหลายคันแล้วเข้ามาเรื่อยๆนะครับเน้นขายไวนะครับแต่สำหรับตัวแกรนก็จะมีนะครับมีจอมีกล้องมี Adaptive นะครับมีเรดาร์อะไรพวกนี้ครบอยู่แล้วนะครับผมจะเล่าให้ฟังแน่นอน ตัวนี้มันปี 19-20 แล้วยางก็ต้องเป็นยางชุดที่2นะครับรถราคา2ล้านกว่าก็ต้องเลือกใช้ยางดีอย่างมิชลินยางใหม่4เส้น235 60 17นะครับ แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า มันต้องใส่ให้สมกับรถหน่อยนะครับ ยางก็ต้องใหม่ตลอดรถพวกนี้นะ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วก็เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เรื่องของการวางตำแหน่งเบาะนะครับเรื่องของการวางตำแหน่งเบาะจะวางลักษณะ3 2 2 4นะครับก็คือรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกิน7ที่นั่งก็คือรย2ในบ้านเราก็คือป้ายฟ้าเองป้ายรถตู้เองก็คือ ถ้าวิ่งครับ ก็วิ่งแบบเป็นรถสาธารณะได้พูดง่ายๆนะครับก็ทำให้ภาษีนำเข้ามันถูกด้วยแต่ปัญหาเรื่องของว่าการตีความก็คือเบาะนี่แหละ เบาะที่ลักษณะที่การวางคือ3นี่แหละเขาบอกว่าข้างหน้านั่งได้3นี่แหละเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ ถ้าให้พูดกันตรงๆเนี่ยตัวที่วางขายไม่มีเลย นะครับ คือมันอาจจะนี่แหละตรงนี้แหละ ถ้ามันเป็น10ที่นั่งเมื่อไหร่ มันก็จะเป็น ภาษีอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นปัญหาเรื่องของการตีความซึ่งโอเคโตโยต้าเขาก็ ไม่เป็นไรประเทศไทย อันนี้ก็เขาไม่เอามาขาย <laughs> บ้านเราก็เลยกลายเป็นว่าบ้านเรามีสินค้าขายรถมือสองที่เป็น rare item แล้วก็แพงกว่ารถใหม่อยู่ประมาณ100,000นะเพราะรถใหม่มัน219อันนี้ผมขาย229นะแพงอยู่100,000แต่สภาพไม่ต้องห่วง รถนี่ กิฟนะครับกิฟทุกภาคส่วนแน่นอนเพราะว่า จะบอกว่ารถ ราคา2ล้านกว่าอย่างเงี้ย2 ล้าน 2 2 ล้าน 3ยังมีตำหนิอีกก็คงไม่ใช่นะครับอันนี้ ปี19ปีนี้ปี23 80,000 โลถือว่าใช้น้อยมากนะครับถือว่าใช้น้อยเลยแหละนะ 81,315 กิโลนะครับ19เลย20 21 22 23 4 ปี นะครับเพราะโดยส่วนใหญ่ที่ผมเจอมาเจตตี้ส่วนใหญ่ก็ วิ่งไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเป็นรถคันที่2คันที่3ของบ้าน นะครับมาเจตตี้ไม่ใช่รถหลักที่ขับทำงานอย่างแน่นอน นะครับเป็นรถอย่างน้อยๆเป็นคันที่2หรือคันที่3อย่างแน่นอนนะครับนี่นะครับฟังก์ชันภายใน ก็คล้ายๆกับตัว ที่ให้มาใน Fortuner ตัวท็อปอย่าง Legender นะครับไม่ว่าจะเป็น Cruise Control Adaptive นะครับ Radar Keep Lane นะครบ นะครับครบเลยนะในส่วนของตัวแกรนตัวนี้โอเคประตูไฟฟ้าเปิด2ข้างอยู่แล้วนะครับมีจอมีกล้องถอยนะครับมีจอมีกล้องถอย เนี่ยนะครับกล้องรอบคัน นะจอทัชสกรีนเป็นแบบ7นิ้วเหมือนกับตัวของแพลตฟอร์มของ Fortuner แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน2ล้อ6 สปีด 163 แรงม้ารับรองว่า เพียงพอแน่นอนนะครับเพียงพอแน่นอน นี่คือภายในของเจ้า Majesty Grand คันนี้สวยจัดอย่างแน่นอนฟังก์ชันครบๆและก็ไปดูจุดขาย นะครับไปดูจุดขายของเขาเลยนั่นก็คือ ความหรูหรา ใน รถตู้ 11 ที่นั่ง ในรถตู้ 11 ที่นั่งเพราะอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้นะครับรุ่นพี่ของเขาที่นำมาขายในบ้านเราอย่างพวกเอาผาดเวลพายเนี่ยคือไม่เกิน 7 ที่นั่ง คือรถยนต์ส่วนบุคคล 7 ที่นั่งหรือว่ารอย1นะครับถ้าบ้านเราตีความก็ ภาษีนำเข้าก็จะสูง สูงมากประมาณนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นลักษณะก็คือวางหน้า3นะครับ เบาะแถว2ก็วาง2เบาะแถว3วาง2เบาะแถวสุดท้ายวาง4ก็จะเป็น3 2 2 4นะครับหรือ4แถว11ที่นั่ง ก็สบายสบายหน่อยก็คือตัว แถว2ก็จะเป็นเบาะ ปรับเอนไฟฟ้านะครับปรับเอนไฟฟ้าเบาะทรงเบาะหนังทรงหัวเบาะมิกกี้เมาส์ ก็ VIP นี่คือ จุด ตำแหน่งจุดขายอีกจุดหนึ่งที่ Majesty ขายดีนะครับไฟ ambient light เนี่ยก็สวยงามนะครับตัดกับลายไม้ คือภายในก็ พอว่าใกล้เคียงนะตัวเบาะการวางตำแหน่งเนี่ยพอๆกับเอาผ่าเวลไฟเพียงแต่ว่าเขาเพิ่มจำนวนเบาะเข้ามาแล้วก็ขนาดที่ ถ้าเอากะแบบ กะประมาณการนะเอาไม่เอามิลลิเมตรอะไรพวกเนี้ย ก็สูง2เมตร สูง2เมตรแต่สูงวาหนึ่งกว้างวาหนึ่งนะครับสูง2กว้าง2ยาว5เมตรซึ่ง คนขับรถนี่ก็ต้องกะระยะหรือชำนาญการเป็นพิเศษอยู่เพราะว่ามันเอาโอเคละ feeling การขับมันอาจจะเหมือนกับขับ Fortuner เพราะว่าอัตราเร่งเครื่องเกียร์หรือแรงบิดมันพอๆกันนะครับคือมันอาจจะแต่ว่าคันใหญ่กว่ามันเต็มเลนแล้วตัวนี้มันมีระบบ keep lane แค่เราไปเหยียบเส้นขาวเนี่ยมันก็จะสั่นอยู่พวงมาลัยแล้วแล้วคนขับเองก็ต้องสร้างความเคยชินกับรถคันใหญ่แต่ยังไงก็คุ้มนะครับปี 19.20 80,000 โล 2,299,000 บาทนะครับ 2,299,000 บาทได้สีขาวมุกจริงๆก็มีแค่2สีแหละนะครับนะ Black Mica กับ White Pearl ก็คือขาวกับดำ นะครับขาวกับดำ แต่ต้องบอกว่าอย่างตัว อย่างตัว Grand เนี่ยที่เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 25-26 คันนะครับที่วางขายในเมืองไทยตอนนี้ที่ลงขายนะไอ้ส่วนที่เป็นเจ้าของเขาไม่ได้ขายก็ไม่ว่ากันแต่ผมไปเช็คข้อมูลมาที่ลงขายเนี่ยมีอยู่ประมาณ 25-26 คันซึ่งคันนี้คือหนึ่งในนั้นนะครับใครที่มองหา Majesty Grand สวยๆตัวท็อปไมล์น้อยยางใหม่4เส้นครบๆฟังก์ชันจบๆคันนี้ ได้แน่นอนนะครับ นะ นี่เห็นไหม นี่คือเวลาเราเก็บบางทีเราจะเลื่อนเบาะมาไงเลื่อนเบาะมาบางทีถ้าเราไม่นั่งเต็มคันนะครับจริงๆก็จะบอกว่ายังไง เหมือนใส่ไว้ให้ครบอะเหมือนใส่ไว้ไม่ครบเฉยๆ <laughs> เพราะว่า ถ้าบางทีถ้าเราไม่ได้เต็มคันจริงๆถ้าไม่ได้มีการไปตรวจต่อภาษีหรือตรวจองค์ตรวจโอนเนี่ยบางคนก็เอาออกก็มีนะเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับแต่เอาครบไว้ดีสุดนะให้มันถูกต้องตามระเบียบดีที่สุดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าผมเล่าให้ฟังตามที่ผม เคยเห็นแล้วก็สัมผัสมาเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเข้าไปนั่งเต็มคันจริงๆเนี่ย ส่วนน้อยนะ เพราะว่ามันเหมือนรถตู้โดยสารเลยนะ11 คนเนี่ยนะครับเต็มคันแน่นอนรถสวยเดิม รถสวยเดิมหน้าหลังสวยเดิมกิ๊บๆเลยคันนี้ ได้ไปไม่ผิดหวังนะครับซื้อไปเป็นรถนะครับครอบครัวก็ดี นะครับซื้อเป็นรถสำหรับท่องเที่ยวนะครับออกงานนะครับรับผู้บริหารก็ดีหรือใครที่อยากจะมีรถตู้อยู่แล้วรถเล็กอยู่แล้วหรือรถ ที่ใช้ ยังแบบไซส์มันเล็กๆอยู่ก็เอามาตี turn มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับซื้อสดซื้อผ่อนมีรถมาแลกเปลี่ยนก็ ว่ากันนะครับนะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างอยู่แล้วนะเปิดจากปุ่มควบคุมก็ได้เปิดจากมือก็ได้เปิดจากกุญแจรีโมทก็ได้นะครับ นะสวย ครบคัน สำหรับ TOYOTA MAJESTY เนี่ยก็ฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพจากค่ายมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับใครที่ ต้องการนะครับหรืออยากจะได้หรืออยากเนี่ยให้ดูนิดนึง นี่แหละที่เขาบอกว่ามัน โอเคเบาะทั้งรวมถึงเบาะแถวหลังด้วยแล้วก็เนี่ย เขาบอกว่าเบาะข้างคนขับเนี่ยการตีความข้อกฎหมายนี่คือ มันอาจจะนั่งได้นะแต่ว่ามันไม่ควรจะเป็นที่นั่งแต่เขาตีความตอนเข้ามาว่าเป็นที่นั่งไง มันก็เลยมาเป็นรย2หรือว่าป้ายนขป้ายฟ้าในบ้านเรานั่นเองนะครับ นี่ แต่บ้านเราไม่มีแล้วนะครับรถใหม่ไม่มี นะครับหรือถ้ามีก็จะต้องมีการปรับแก้ภาษีนำเข้าซึ่งอาจจะ สูงกว่าเดิมอาจจะขายถ้าเอาผ่านเวียพายประมาณ3 ล้าน 4 ล้านเขาคงไม่ได้ขายเขาก็เลยไม่นำมาขายในไทยดีกว่าเพื่อตัดปัญหาตรงนั้นออกไปนะครับก็เป็นว่าข้อดีใครมีรุ่นนี้ก็เป็น rare item เป็น limited ไปแต่ผมก็พยายามสู้ราคามาขายเรื่อยๆเพราะว่ารุ่นนี้มันขายดี นะครับรุ่นนี้ขายดีก็สังเกตว่ารถไม่เคยค้างนานนะครับลูกค้าที่เห็นแวบก็สามารถตัดสินใจได้เลยเพราะว่ารถแบบนี้ซื้อแบบไม่ต้องวัดดวงอยู่แล้วเพราะว่าราคา2 ล้านกว่าบาทเนี่ยกล้าเอามารีวิวขนาดนี้รถต้องดีต้องเยี่ยมต้องพร้อมอยู่แล้วนะครับ2,299,000 บาทสนใจก็สายตรงหาส.ศักดาได้เลยที่ 099-759-1779 นะครับ 099-759-1779 79 นะครับเบอร์โทรนี้นะฮะเบอร์โทรนี้นะครับโทรไปเบอร์อื่นบอกว่าโทรหาสศักดาไม่ได้นะครับเบอร์นี้ ด้านล่างคลิปปกคลิปแล้วก็บนหัวคลิปช่อง YouTube เป็นเบอร์โทรสศักดานะครับเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันก็ฝากติดตามทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube เป็น Facebook เป็น TikTok ก็จะมีรถ เข้าใหม่หมุนเวียนเข้ามานะครับโดยเฉพาะรถมือ2ราคาสูงๆราคาแพงๆรถ VIP รถแปลกๆเนี่ยมงคลชอบมีอยู่แล้วนะครับไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับซื้อรถมือ2แบบไม่ต้องวัดดวงสศักดาสวัสดีครับ